สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอภูมิใจเสนอสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์เมื่อพูดถึงวีรกรรมของบริษัท CP แล้วพวกคุณนึกถึงอะไร อันนี้เราก็สงสัยว่าเอ๊ะชาวบ้านประชาชนทั่วไปจะนึกถึงอะไรอ้าวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์นึกถึงการเปิดโปงทุนผูกขาดในประเทศไทยไม่ได้หมายถึง CP นะแต่หมายถึงทุนผูกขาดโดยทั่วไปเอ้าเรื่องราวเป็นยังไงมาเดี๋ยวลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟังคุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมเดินเข้าร้านสะดวกซื้อทีไรเห็นแต่สินค้ายี่ห้อเดิมๆทำไมค่าโทรศัพท์มันถึงแพงขึ้นเรื่อยๆแต่บริการเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยหรือเคยได้ยินข่าวนี้ไหมขนมปังเค้กกล้วยหอมที่มันคล้ายๆบานาน่าโตเกียวบานาน่าของญี่ปุ่นที่เคยขายโด่งดังอยู่ในร้านสะดวกซื้อเจ้าดังแล้วจู่ๆสินค้าก็หายไปแล้วตามมาด้วยคำครหาว่าเจ้าดังขโมยสูตรของเขาไปเอ๊ะกันบ้างไหมมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือเรื่องของการผูกขาดใช่ครับผูกขาดที่แนบเนียนกว่าละครไทยและวันนี้เราจะมาเปิดโปงวิธีการผูกขาดและวิธีการเอาเปรียบทางการตลาดที่บอกได้เลยว่าแสบสันจนคุณต้องร้องอ้าวนี่เราโดนหลอกมานานขนาดนี้เลยหรือนี่การผูกขาดในค้าปลีกและค้าส่ง711ร้านสะดวกซื้อเจ้าดังที่อำนวยความสะดวกให้เจ้าของรวยคนเดียวลองนึกภาพดูถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านโชห่วยเล็กๆที่พยายามขายของอยู่มุมถนนทำเลก็ดีแล้วพอใช้ได้แต่วันดีคืนดี711ก็มาเปิดตรงข้ามร้านของคุณพอดีเป๊ะใช่ครับพอดีเป๊ะพร้อมด้วยสินค้าครบครันพร้อมโปรโมชั่นลดแหลกแจกแถมโดยที่สินค้าของคุณไม่มีทางสู้ได้และที่เจ็บปวดที่สุดก็คือไม่ว่าคุณจะหันไปทางไหนก็จะมีแต่ร้าน711เต็มไปหมดเพราะเขาขยายสาขาเป็นดอกเห็ดและครองตลาดค้าปลีกจนคุณแทบไม่มีที่ยืน <laughs> โอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่พอเขายังควบรวมกิจการเทสโก้โลตัสแมคโครซึ่งเป็นคู่แข่งสายตรงและเป็นแหล่งค้าส่งหลักทำให้ทั้งค้าส่งและค้าปลีกตกอยู่ในมือของเจ้าสัวคนเดียวนี่มันคือการล้อมกรอบคู่แข่งอย่างสมบูรณ์แบบตามหลักเศรษฐศาสตร์101 เมื่อเกิดการแข่งขันอย่างสมบูรณ์แบบแล้วอันนี้แหละเป็นอันตรายพอพูดถึงเค้กกล้วยหอมก็นึกถึงทุนผูกขาดที่พร้อมจะก๊อปปี้ทุกอย่างอ้างว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะได้เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าผู้บริโภคถ้าคุณคิดว่า 711 แค่ขายของแล้วก็เอาเปรียบประชาชนอย่างเดียว คุณคิดผิด เพราะพวกเขาก๊อปปี้สินค้าที่ขายดีจากรายเล็กได้อย่างแนบเนียน ใช่แล้วเค้กกล้วยหอมที่คุณเคยเห็นในร้านเล็กๆ หายไปไหน ก็โดนก๊อปปี้สูตร แล้วก็มาวางขายคู่กันให้ราคาถูกกว่า แบบนี้มันจะเหลือเอามาให้เห็นถ้ายังไง นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องทำขนมที่คล้ายกัน แต่มันคือการเอาเปรียบผู้ค้ารายย่อยที่แสนจะโหดร้ายและคมกว่ามีดโกน แถมยังทำให้ผู้บริโภคทางเลือกน้อยลง นอกจากต้องซื้อสินค้าจากแหล่งผลิตแหล่งเดียว การควบรวมกิจการโทรคมนาคม โอเค ทีนี้มาดูกันในภาคคมนาคม คุณอาจจะคิดว่าการควบรวมโทรและดีแท็เป็นเรื่องที่ดี จากการโปรโมทแล้วก็โฆษณาของบริษัทเขา ว่าพวกเขาจะมอบบริการที่ดีขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อเหลือผู้ให้บริการแค่2รายก็คือทรูกับ d t แทมันเป็นหนึ่งเดียวไปแล้วกับ AIS เหลือคู่แข่งแค่2คน มันจะแข่งกันไหม มันต้องหัวกันแน่นอนไม่ว่าจะในธุรกิจกิจการใดๆ เหลือคู่แข่งแค่2คนรับรอง การแข่งขันจะแทบหายไปในทันที เมื่อไม่มีการแข่งขัน พวกเขาก็จับมือกันขึ้นราคาได้ตามใจชอบ โดยที่ผู้บริโภคอย่างเราๆก็ไม่มีที่ไป อยากใช้เน็ตก็ต้องจ่ายแพงขึ้น อยากโทรก็ต้องจ่ายเพิ่ม และถ้าไม่พอใจก็ไม่มีทางเลือกอื่น คิดดูสิ พวกเราหรือคุณก็เหมือนนกที่ถูกขังอยู่ในกรงที่มีทางออกอยู่แค่ทางเดียว และไม่ว่าทางออกนั้นจะแพงแค่ไหน คุณผมพวกเราก็จำเป็นจะต้องจ่าย แล้วเรื่องราวแบบนี้มันจะเกิดผลกระทบกับทางเศรษฐกิจของประเทศและก็ของพวกเราแบบไหนยังไงบ้าง อย่าลืมนะครับ การผูกขาดไม่ได้เป็นเพียงแค่ทำให้สินค้าแพงขึ้น แต่มันยังเกิดการกระจุกตัวของรายได้ ให้กับกลุ่มทุนใหญ่ จนคนธรรมดา แทบจะไม่มีโอกาสรวย อย่าว่ารวยเลย แค่ลืมตาอ้าปากมาใกล้เคียงกับพวกเขาเนี่ยก็ไม่มีทาง ลองนึกภาพดูสิครับว่าคนไม่กี่คนรวยล้นฟ้า ขณะที่คนอีกหลายสิบล้านคนต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพไปวันๆ ที่เป็นอย่างนั้นได้ก็เพราะว่าพวกนายทุนผูกขาดสามารถกำหนดราคาเองทุกอย่างได้ตามใจชอบ และรายได้ทั้งหมดก็ไหลเข้ากระเป๋าพวกเขา โดยกระจายไปถึงผู้ประกอบการรายย่อยก็เพียงน้อยนิด หรือแรงงานในสายพานการผลิตก็เพียงนิดหน่อย และที่เจ็บปวดที่สุดก็คือผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละ ที่ต้องจ่ายแพงขึ้น โดยไม่มีทางเลือก อยากซื้อขนมปัง เฮ้ย มันก็มีหลากหลายยี่ห้อนี่ว่า ดูไปดูมา อ้าวแหล่งผลิตเกิดจากแหล่งผลิตเดียวกันอ้าวอย่างนี้ราคาแม่งก็กำหนดตามใจเขาสิวะ อยากใช้โทรศัพท์ก็ต้องจ่ายค่าบริการแพงขึ้น และที่เจ็บปวดกว่านั้นก็คือ เราไม่มีที่ไป ฉันไม่มีที่ไปนอกจากเธอ แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะจ่ายแพงขึ้น โดยไม่มีทางเลือกหรือยัง โอเค ฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าแม่งเอ้ยหมดหวัง สิ้นหวังท้อแท้ เราอาจไม่มีทางสู้แต่เดี๋ยวก่อนทุกเรื่องราวของสังคม มันต้องมีทางออก พวกเราต้องหันมาสนับสนุนธุรกิจรายย่อย ซื้อของกับแม่ค้า ข้างถนนให้มากขึ้น จนเป็นปกตินิสัย เพื่อให้พวกเขามีโอกาสอยู่รอด และสู้กับเจ้าของตลาดที่ผูกขาดได้ เรียกร้องความโปร่งใสนี่ก็พยายามเรียกร้องอยู่นี่นะ อย่าให้การควบรวมกิจการเกิดขึ้นง่ายๆ ก็ทำทุกอย่างแล้วด้วยระบบของประเทศไทย แม่งเอื้ออำนวยให้กับไอ้พวกนี้ แต่ก็ต้องพยายามสร้างเงื่อนไขการตรวจสอบให้มันเกิดขึ้นจนได้ และที่สำคัญการทำให้ประชาชนตื่นรู้เรื่องราวแบบนี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอไง แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆเราได้รู้ได้เห็นพอๆกันกับเรา การแชร์ความรู้และข้อมูลเหล่านี้ก็คือการเปิดโปงการผูกขาด และทำให้คนอื่นๆได้รู้ความจริง อย่าให้ใครผูกขาดแม้แต่ความรู้ และสุดท้ายนี้ถ้าคุณไม่อยากให้โดนผูกขาดทั้งสินค้าและความรู้ก็กดไลค์กดแชร์คลิปของเรานะครับ เพราะทุกไลค์ทุก sub และทุกแชร์ คือพลังเสียงของคนตัวเล็กๆ ที่ทำให้เจ้าตลาดรู้ว่า เฮ้ย แกผูกขาดไม่ได้ตลอดไปหรอก เดี๋ยวแกเนี่ยจะรวยรวยจนแกเนี่ยเข็ดหลาบกดเลย แล้วพบกันในคลิปถัดไป แล้วอย่าลืมเข้ามาชมไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาบ่าย 3 โมง ทุกไลฟ์สดสามารถจะแลกเปลี่ยนกันทั้งบนทั้งระบาย เพื่อให้เรื่องราวของประชาชนอย่างพวกเราเข้าไปถึงหูพวกเราให้มากขึ้นมากขึ้น คิดใหญ่ทำเป็นเม้นทุกโครงการสลัดเน่า